ครับสวัสดีครับผม เอ้า โอ้ วันนี้ เอาแต่เช้าเลยครับ เอาแต่เช้าเลยคิวแรกด้วย
คิวแรกเที่ยวแรก
นี่แหละเฟืองเร็วมันจะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เปลี่ยนเฟือง เปลี่ยนเฟืองมาใหม่รู้ยังไงล่ะทีนี้ ปรับสภาพยังไม่ได้
ปรับสภาพยังไม่ เฟืองเร็ว
<laughs> เฟืองเร็วมันจะดึงงี้แหละตา
เอ้ยมองกล้องเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวได้
ไม่มีอารมณ์
โอ้ยไปจ่ายค่าเฟืองมาแอร์ก็ไม่เย็น <laughs> มาวิ่งเที่ยวแรกก็ดึงอีก โอ้ยตายตาย <laughs> นี่แหละเฟืองเร็วเราต้องปรับสภาพเราต้องค่อยๆไป
มันไม่ได้
เราไปเหยียบปืดแล้วมันปัดดิเฟืองเร็วเป็นงี้แหละ
ถ้าเหยียบหนักกว่านี้เนี่ยไปเลย
ไปนู่น
หลอกกันจัด หลอกกันจัดหล่อหลังตีเลย
นั่นแหละวันอย่างนั้นแหละ
แล้วแต่จะเข้ากันนะ
พอได้เฟืองเร็วมาทีนี้ปัญหาคือคราด เดี๋ยวก็คราดอยู่นั่นแหละ เอาดำมันลงไม่ได้ป่ะ
ดำลงไม่ได้
อ๋อ นี่นิดเดียวแค่นี้ก็ลงไม่ได้เนาะดำเนาะ
กลับรถตรงไหนตะคาน มีทางลงไหมน่ะ
มีจอบแล้ว
เอ๊ะ
มีจอบแล้วนั่นคือทางลงนี่แหละ
ทางลง
เฮ้ย ผมข้องเทศบาลเขาก็จะบอกผิดเขาบอกเออ
บอ โอ้
โอ้ย
นี่เป็นหาหยังไปเอาจอไปอันนั่นรถนี่ เอาแต่เช้าเลย
ไปเที่ยวของไผมาน่ะ
ตะปูน
อ๋อแจ๊น่ะ
ไปลึกไหม
นี่ เลิกโค้งไปนี่ อยู่บ้านได้ได้ใช่ไหม
หน่อย โอ้ แมคโครขุดดินมาปั้นครับ มันเป็นหลุมและแมคโครขุดดินมาปั้น พอดีเรามามันก็ไหลลงเลย ถอยหรือเปล่า อ๋อ สงสัยดับ และถอย แล้วยางก้าวดิ
ยางก้าวติดงานที่บ้าน
อ้าว
ครับพวกผมก็ทิ้งงานที่บ้านมานี่เหมือนกัน งานที่บ้านก็ยังไม่เสร็จมานี่ก่อน
<laughs> รถทางนู้นเยอะไหม5-6 คันไหม
ครับ
อ๋อเขาวิ่งทางนู้นเรามาวิ่งทางนี้ถูกแล้วถ้ารถเยอะแมคโครคันเดียวเนาะมันนั่น
ว่า
เปิดไหมล่ะ เปิดข้างอ่ะ
เบอร์อยู่หน้าใครรอลือเลิกเบอร์แบบ
ลงแล้วลงแล้ว
<laughs>
นั่น
โอเคนี่เพิ่นมีแมคโครสองคันนะ
ไป
คันหนึ่งให้พอบริหารอยู่บ้าน
อืม
ถ้างานหลายเอาซุ่มนี่ไปซอย เดี๋ยวถ้างานทั้งนี้หลายเขาทั้งนั้นมาซอยนะ
นั่นเนี่ย
ซอยกันพอมันเบาบางไปก็
น้ำเต็มอยู่น้ำเต็มสระเลยนะ
น้ำเต็มสระ
น้ำงามเนาะน้ำเนาะ
เจ้าของ
พอได้อาบตอนเย็น
น้ำไม่งามเขาว่า
นั่นแหละ อย่างนี้แหละสระมันดินมันนั่นเนาะยิ่งขุดลึกได้เนี่ยน้ำเนี่ยใส
ไหน
เขียวเหมือนมรกตเลยแหละ น้ำมันอยู่ประมาณนี้แหละเวลาเราสูบปุ๊บเราขุดเจาะลงไปอีกก็แห้งแล้ว
ครับ
อีกไปอีกสักเม็ดกว่าๆนี่ก็แห้งดินดานแล้ว
อืม
ออกกำลังไปแต่เช้า ออกกำลังแต่เช้า แข็งแรง อายุ60กว่าก็ให้ขุดดินอย่างนี้แหละ
แล้วเนี่ยมันซอยเพิ่นไว้
<laughs> มา ซอยแน่ ตาเด้งจอดำอนุฮะ
คันขุดกับรถจังซี่บ่ค่อยอยากขุดดอกมือเฮามันบ่แม่นเวลานั้นบักจกไปถือรถเพิ่นมันก็
ตาไทย
อืม
คันถือให้รถเพิ่นเฮ็ดเองใคร
ลงแล้ว ดำไม่ลงนะ
โอ้ถ้าขยับได้ลงแหละ
กระตุกกระตุกกระตุกได้ไหม เต่าเลยแหละ ตุกตุกหรือว่ามันจะลงไปนู่นเหรอ
เออไม่นั่นหรอมันนั่นแหละ ขยับก็ลงแล้ว
กระตุกกระตุก
ดินมันหมดแล้ว
โอ้เหนียวด้วยนะ
<laughs>
บอกให้เขาตักดินเหนียวมาเลยเนี่ย
นี่แหละคือปัญหา
ลองกระตุกก่อน
งานไม่มีรถไถ
เอา
งานไม่มีรถไถมันก็จะประมาณนี้แหละครับเวลาติดมันก็จะ ไปเลยไปไป ได้ละ
ลงแล้วลงแล้ว ถอยก่อนถอยก่อนดีดเลย
นี่แหละมันไม่เหมือนรอบช้าเดี๋ยวถ้ารอบช้ามันไปได้แล้ววันนี้ พอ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 ดำเนาะไปจ้อย <laughs>
ไปยังไงล่ะเราทีนี้
ก็เคลียร์นี่แหละครับ
เคลียร์
เอาจอบเคลียร์ลงไปโน่นก็ไปเลยอ่ะเสียแล้วเที่ยวหนึ่ง เทฟรีสาธารณะ
ว่าจะ
เคลียร์พอแต่ขึ้นได้แล้ว
อย่าให้หนุนท้องเด้อ
รถไถเราไม่มีเหรอ
ไม่มี
มีแต่แมคโครเนี่ยนะ
มีแต่แมคโครนี่แหละแมคโครน้อยนี่แหละ <laughs> แมคโครน้อยนี่คนขับนี่อ้าปากเลยแล้ว
อ้าปากไปแล้วคนหนึ่งเมื่อกี้ทิ้งเลย
ทำไมไม่ใส่ไอ้ตรงที่โลหลัง
มันไกลไงตา
ไว้คุด
เคลียร์เป็นหลังเตาก็ไปได้แล้ว
พยายามเบียดขัวเด้อ
เบียดครัวจังไดกระจกแตกกันนั่นแหล้วชนต่ออยู่ขาเนาะ
ไม่ต้องเทเอาไอ้ยากแล้วไม่ต้องเอา
เอากระจกงวบกระจกเข้ามา
ไม่ต้องเอาแล้วตา
ไม่ต้องเอามันยากแล้วไม่ต้องเอา
งั้นไปตรงไหนล่ะงั้น
ไปที่อื่นก่อน
เดี๋ยวก่อนให้รถคันนั้นออกได้ก่อน
อ๋อรถคันนี้ก็ออกเขาก็ไปเอาดินเลยเนาะ เขาก็รู้ที่เทอยู่คันนี้นะ เพิ่นหูจักเบิดได้ล่ะ
ไปที่ต้นโขยหรือจะไปที่วัดพนโดเนาะวัดพนโดต้องวิ่งสายนั้นไปต้นโขยก่อนว่า
วิ่งสายนี้ก็ได้ เรามานี่เราจะให้กลับรถป่ะ
ต้นโขยเลย
ต้นคอยนี่ต้นคอยเลยอีกแหละ ต้นคอยอยู่ซีนี่นะจะให้ต้นคอยเลยอย่างไรมีน้ำมันไปบ่ <laughs> ต้นคอยเลยวะ
ใหญ่เลยออกทางใหญ่ปั๊บ
อ่ะไปเรา
ออกทางไงเขาล้านต้นควายเลยบ่
เดี๋ยวให้ตาแกขูดคอยไปเราไปไอ้นั่นอยู่เดี๋ยวแม่โคคอย
ไป
ไป เรา ไปต้นข่อย
ปล่อยแล้วไปนานกันจัง
นั่นแหละ
ไปที่ไกลได้เลยที่ไหนได้อยู่ตรงนี้
เอาหัวหน้าตัวหัวหน้า
ฮะ ตัวมีแล้วตัวผมมีแล้ว
ต้นข่อยจักเที่ยวตะคัน
ที่ประมาณ6-7 เที่ยวเนี่ยแหละ
6-7 เที่ยวคือบ่เอาให้มัน10ป่ะ ทำไมเขาไม่เอา10 เที่ยว
อาคารต้นไฟอยู่ที่ไหน
นี่ร้านอาหารนี่นะ
วิ่งตามคันไอ้
เนี่ยนะ
มาวิ่งตามผมมา
วิ่งตาม ไอ้คันนั้นวิ่งดำหน้า
ไปครับ เราไปเทที่อื่นครับผม คือว่าตรงนี้มัน เอาโมจิ ไปครับ นานๆจะออกงานทีหนึ่ง ลุย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ